สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับสรพเจ็ด News วันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ เจ็ด จัดพิธีมอบรางวัล Thailand Management Excellence Award สองพันยี่สิบเอ็ด แก่สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางอุดมลักษณ์ สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล พร้อมด้วยนางสาวมนรัตน์โทนแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ เจ็ด เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมงานณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ เจ็ด เพื่อเชิดชูเกียรติสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคมในพื้นที่เขตตลิ่งชัน ทวีวัฒนา บางแค ภาษีเจริญ และหนองแขม โดยมุ่งหวังเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตในการทำงานให้ดีขึ้นของแรงงาน และให้สถานประกอบกิจการตระหนักการบริหารจัดการด้านแรงงานตามมาตรฐานสากล เพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนาแรงงานที่ยั่งยืน โดยสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้รับรางวัลจำนวน ยี่สิบ แห่งคือ สถานประกอบกิจการที่ขอรับรองมาตรฐานแรงงานไทยต่อเนื่อง ห้า ปีติดต่อกัน สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน สถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานประกาศเกียรติคุณคณะทำงานตรวจประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประกาศเกียรติคุณเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานดีเด่นระดับวิชาชีพ ทั้งนี้สถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัล ถือเป็นต้นแบบในการพัฒนาองค์กรให้แก่สถานประกอบกิจการอื่น สามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างที่ดียิ่งขึ้นต่อไปสรพเจ็ด News ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน